บ้านสวนศิริChannel สวัสดีค่ะ วันนี้เราแวะมาชมสวนนะคะ สวนผักสวนครัวนะคะของ คุณปู่ค่ะ ปู่ลอยนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมนะคะ อันนี้กำลังบูรณะนะคะ ถางหญ้านะคะ จะปลูกใหม่นะคะ มาดูบวบค่ะไซส์อย่างยักษ์เลยนะคะ ก็แก่แล้วนะคะ ปล่อยเอาเม็ดนะคะ มาชมมะละกอของคุณปู่กันค่ะ ปู่มะละกอพันธุ์อะไรคะ พ่อ มะละกอเขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ่าไม่รู้อีกแล้วค่ะ
รู้มันมีหลายพันตัว
ยังดก ยังดกเลยค่ะ อันนี้มาแอบชมสวนคุณพ่อนะคะ
เอาไอ้ที่มันซุกๆแล้วเอามาฟางฟางแล้ว
โอ้ควางค่ะ
พวกไอ้นกนั่นมันมันจิก
นี่นะคะ
แล้วซุกนกนั่นมันจิกนี่ลูกมันกระเด็น
ก็
ไปทั่ว
มาแอบชมสวนคุณพ่อกันนะคะ มีใบโหระพาด้วย
โอ้นั่นนี่นี่ลูกนายต้นสูงนั่นมันสุกแล้ว
อันนี้เขาเรียกผักอะไรเนี่ย <laughs> ดาวเรืองนะคะ มีพริกก็
ไอ้เบี้ยปูเต็มหมดเลย
ทั่วเลยนะคะ ก็มีมะเขือเทศค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นมะละกอแขกดำนะคะ เห็นเป็นก้านสีดำนะคะ เดี๋ยวมาชมอีกนิดนึงค่ะ พ่อเอ่อปู่ปู่เพิ่งจะถางหญ้าเมื่อวานใช่ไหมเนี่ย อันนี้เหรอต้นอะไรปู่เนี่ย
ต้นไหนหน้าไหนเลยไอ้ต้นอะไรที่เขาเขาก็ต้มใส่นะไอ้เม็ดดำๆเล็กๆนะ
อ๋องาดำ
นั่นแหละ
งาดำนะคะ นี่ต้นงาดำนะเนี่ย ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ค่ะ ต้นงาดำค่ะเนี่ย
นู่นเม็ดมันอยู่โก้ต้นใต้ แผงโซลาร์เซลล์นั่นน่ะ
อ๋อแปลงโซลาร์เซลล์
นู่นตัวลูกมันก็งอกหลายต้นตัว
เดี๋ยวเดินชมก่อน มะละกอเยอะมากเลย นะคะร้อย ปู ระบุไม่ได้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ นกมันจิกแล้วก็กระเด็นนะคะ ก็แล้วมันก็ขึ้นใหม่นะคะ นี่แม่แอบดูนะคะ มีพริกส่วนผักสวนครัวนะคะ ต้นมะรุมก็มีค่ะ ผักหวานก็มีนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นถั่วพูนะคะ ต้นเขาตายแล้วนะคะ เห็นปู่บอกว่าเดี๋ยว ถางหญ้าแล้วก็เริ่มปลูกใหม่นะคะ ไอ้แล้วไอ้ผักไอ้นี่นะ ปู่ขุดได้มันไหม มันเทศอ่ะ
มันไม่มีลูกอ่ะ
ไม่มีลูกเหรอ
เออมันที่มันโผล่มายาวๆนี่นะ ลูกมันจะขุดมาไปปลูกข้างๆนั่นนะ
อืม นึกว่ามีลูก
โอ้หนูมันโกยกินหมดแล้ว มันมันไม่ได้ไม่ได้ปลูกดิ
นี่ไงปูนี่
ก็ตัด ต้นมันไปปลูกทีนี้มันก็ไปยาวไปเรื่อยๆ
นี่นะ
เห็นเต็มไปหมดอ่ะ
โอ้นี่ไงได้ละหนึ่งอันนะคะ
หาดูแล้วไม่มี
ปลูกขุดขายหนูหน่อยว่าสักกิโลนึง
ปลูกไว้กินแล้วตายหมดเลย ตอนเอ้นั่นเกี่ยวข้าวเสร็จเลย
อืมนี่มันเทศนะคะ เขาเรียกมันม่วงใช่ไหมปู่แบบนี้ มาแอบดูนะคะ เอามือเคลียร์ๆดูก่อน
คือเทศมันก็โรยเต็มเต็มนี่แหละไม่รู้มันจะงอกเปล่าไม่รู้
นี่นะคะ ก็ลงเยอะอยู่นะ อันนี้รอยใครมาขุดอ่ะ ย่าบ่ มีพริกตัวนี้ด้วยค่ะ พริกนี้ยังเผ็ดเลยนะคะ ค่ะ ยังไม่สุก ถางหญ้าอีกแล้วค่ะ ด้านข้างๆก็จะเป็นพวกหญ้าที่ให้วัวกินนะคะ ก็ปลูกแซมๆกันไว้นะคะ แล้วบวกกับเราได้น้ำจากโซลาร์เซลล์นะคะ แอบมาดูมันค่ะ เดี๋ยวจะมาหาหาหาเสียมมาขุดมัน ปูกันนะคะ อยากกินมันต้มมันนึ่งนะคะ มันกำลังลงหัวด้วยปู่ จะโดนปู่บ่นไหม อือฮึ ค่ะ เขายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพิ่งจะลงหัวนะ เดี๋ยวเราก็ ฝังอันเล็กๆไปอีก นี่นะคะ มะละกอแขกดำ นะคะ สองสามต้นนะคะ อันนี้บวบบวบปู่ซื้อพันธุ์มันมาบ่หรือว่ามันมีอยู่แล้วแล้วก็เอาต่ออย่างนี้บ่ปลูกต่อบ่
ซื้อยายเบียร์ออกพันธุ์มาจากไหนเป็นเม็ดเอ้ยเป็นอะไรนั่น
เป็นถุงบ่
เออเป็นถุง แล้วนี่งอกเยอะพี่ก็โอ้ย ถอนทิ้งถอนทิ้ง
งอกเยอะก็ไม่ดีอีก
มันเยอะจริงอ่ะ ไอ้ต้นเป็นเป็นจน
อันนี้ผักปังตัวเนี่ย อันนี้สวนผักคุณปู่นะคะ ก็น่าจะได้อายุแล้ว ปลูกแบบนี้มีเม็ดไหม อ๋อไม่มีแล้ว
ฮะ
ไอ้แบบนี้มันไม่มีเม็ดแล้วเนี่ยกำลังออกใหม่อยู่เนี่ย
ในมันแล้วเสียหมดแล้ว
แดงค่อนข้างเยอะเลย
แต่เพาะมะเขือเทศหนู
มะเขือเทศ มะเขือเทศลูกน้อยอะนะ
โอ้ยลูกต้นมันโอ้ใหม่ๆลูกใหญ่ตัว
ง่ายๆแค่นี้นะคะ แค่ขยี้แล้วก็กลบดินนะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วใช่ไหม
ลูกก็ขึ้นเลย
อืม
มันโรยเต็มนี่แหละนี่
นี่นะคะ กินไม่ทันเลยเนาะงั้นอ่ะ
ตัวนี้ต้นมันอยู่ ต้นใหม่ๆตอนมันลูกใหม่ๆมันก็ใหญ่ดิ
มันได้อะปุ๋ยใหม่ไงปู่ ริมข้างก็จะเป็นสระน้ำนะคะ แล้วก็ กล้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินดูรอบๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นดอกบวบเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวบอกคุณปู่ไว้ค่ะว่าเดี๋ยวขอเม็ดไปปลูกนะคะ ที่บ้านสวนสิริมั่งนะคะ มีมะเขือพวงก็มีค่ะ นี่ค่ะ แต่ต้นเท่าที่สังเกตคือเขาได้อายุเริ่มที่จะ ทิ้งนะคะ ทิ้งตัวแล้วก็เดี๋ยวจะต้องปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูหน่อไม้คุณย่าด้วยนะคะ อันนี้หน่อไม้ ย่านะโอ้มีหลายอันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ หลายหน่อเลยค่ะ นี่นะคะ ขึ้นเพียบเลยค่ะ ต้องเอาไปจิ้มน้ำพริกนะคะ ได้เมนูแล้วนะคะ เดี๋ยวขอคุณปู่มาขุดนะคะ รอบๆนี้ก็จะมีแต่หน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ สวยค่ะ มีหน่อด้วยนะคะ เห็น คุณย่าก็ขุดไปวันก่อนนี้เองนะ โอ้เยอะเลย ปู่ขุดหน่อไม้ไปกินได้ไหม นี่หน่อไม้ฝั่งนี้ก็ยังมีนะคะ เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ หว่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะคะ ทางโน้นจะเป็นคอกวัวนะคะ ที่นี่ก็คือสวนคุณย่าระเบียบนะคะ กับคุณปู่ลอยนะคะ เราก็แอบมาชมเรื่อยๆอยู่ค่ะ เพราะว่าผักสวนครัวบ้านคุณย่ากับคุณปู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ทางโน้นก็จะมีพวกสะดงสะเดาไปอีกนะคะ ก็โอเคค่ะ ถือว่าเป็นผักสวนครัวนะคะ ริมรั้วกินในครอบครัวได้เลยนะคะ จริงๆเก็บขายก็ได้นะคะ ยังมีอยู่เลยนะ ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลานะคะ ขนาดใหญ่เลยทีเดียว ร่มรื่นค่ะ ค่อนข้างร่มรื่นมากเลย นี่เป็นโซลาร์เซลล์นะคะ จากของหลวงนะคะ ที่ลงชื่อแล้วก็ อ่าน่าจะห้า ห้าเขาเรียกว่าห้าครอบครัวนะคะ ครัวเรือนต่อโซลาร์เซลล์ตรงนี้หนึ่งแท้งนะคะ เห็นคุณย่าก็บอกว่าทำโครงการนี้ก็หลายปีเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินสำรวจดูเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เป็นกระท่อม ท่อมปลายนาของคุณปู่เลยนะคะ อันต่อ มี มะม่วงก็มีค่ะฝั่งนี้นะคะ ผักสวนครัวนะคะ รอบก่อนแอดมินก็เพิ่งมาเก็บผักขมไปนะคะ อันนี้ขนุนนะคะ อันนี้ผักขมนะคะ เขา ออกดอกแล้วนะคะ ก็กินไม่ได้แล้วนะคะ ถ้ากินได้ก็น่าจะเป็นอาหารหมูไปแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกล้วยพวกหญ้าหวานหญ้าทั่วๆไปนะคะ อืมมะม่วงมะม่วงนะคะมะพร้าวส้มโอนะคะ มีนะคะ เดินดูต่อค่ะ มีบัวสวยด้วยค่ะ กำลังซนเลย นี่คุณย่าปลูกมันนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็ทางลงนะคะสระน้ำนะคะ มาดูน้องน้อยนี่นะคะ กำลังซน มาสิมาสิมาถ่ายรูปกันหน่อย เอาเร็ว ตัวผู้นะคะ อ่า หนีอีกแล้วค่ะ ค่ะ สวยนะคะ ชอบเขามากเลย แล้วเขาก็กำลังซนด้วยนะคะ มีการหยอกล้อด้วยนะคะ ขอถ่ายรูปหน่อย จะหนีไปไหน ไปแล้วนะคะ นะ น่ารักทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้บ้านสวนศิริChannel ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ แอดมินเองก็เพิ่งหัดทำคลิปนะคะ ถ้า เอฟ ซี มี อะไรที่คอมเมนต์แนะนำได้ หรือมีอะไรที่แนะนำได้ก็ก็คอมเมนต์แนะนำมาได้นะคะ รับรองว่าอ่านทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ